สวัสดีครับผมช่องเต๋ารถบรรทุกมือสองนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเจ้าร็อกกี้คันเดิมนะครับ พอดีผมเอารถมาเก็บสีใหม่แล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ จะได้ไปจะได้จบเลยทีเดียว ก็เก็บสีเป็นสีฟ้าเดิมนะครับ แต่แลบชายน้ำล่างเป็นสีดำนะครับ ตัดขึ้นมาให้มันดูมีมิติขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้มันรับกับพวกสีดำพวกคัสซีนะครับ แล้วก็นะครับภายในนะครับ หลังคาผมเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กุผ้าไปเรียบร้อยนะครับ พัดลมก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็สมบูรณ์แล้วนะครับภายในครบทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้รถก็ยังอยู่อู่สีอยู่นะครับ แต่ช่างบอกว่าเสร็จวันนี้นะครับ ก็มาเรารับรถออกได้เลย แล้วก็มีเก็บกระทะล้อเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ พ่นหัวดุมดำหน่อย จะได้ดูพอได้หน่อย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อู่ทำสีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกเสียงทุกสายที่โทรเข้ามาแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาดูนะครับ บางท่านก็อยากให้มันจัดได้เต็มเนาะแต่คันนี้มันจัดได้แค่ประมาณ 65-70 นะครับ โอเคครับผมท่านใดสนใจคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0649524155 ครับผม